โอ้ยหันข้างเนี่ย ถือบ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะวันนี้ มายิงปลาเหมือนเดิมครับมากับวันฝนตกนะฝนตกได้วันสองวันแล้ว เนี่ยมากับพรานแบงค์ครับอยู่ข้างหลัง <laughs> มาดูกันว่าวันนี้จะมีใครมาไหม โอ้ยเสียดายมากปีที่แล้วยิงปลาไม่ทะลุครับเพราะว่ายางมันอ่อนนะวันนี้ก็ ใช้ยกยิงมั่งครับ ตัวนี้ตัวแรงนะชัก70ครับให้มีแรงส่งมั่ง เจอปลาใหญ่ๆมันจะเสียดายนะถ้ายิงไม่เข้านะเหมือน EP ที่แล้วครับ วันนี้ก็เลยต้องมาแก้มือครับมากับพรานแบงค์ มาดูกันว่าใครจะมานะวันนี้ก็แดดก็ไม่ค่อยออกครับ ฟ้าเปิดนิดๆครับ แต่ว่าฝนตกนะอากาศชื้นๆวันนี้ เผื่อจะมีปลา เข้าพุ่ม หาจับคู่ครับ ไปลุ้นกันแล้วครับว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ไปครับ คอยก็นั่งมองนั่นละ <laughs> มาครับนี่จุดนี้ละ เจอไซส์ใหญ่ไม่ได้ยิงนะ มาดูกันว่า วันนี้จะได้ยิงไหมนี่ น้ำก็ ขุ่นๆนิดนึงครับ ไป มาลุ้นกันวันนี้จะหมานไหม ย้ายไม้ครับเงียบกริบเลย ยังไม่เจอตัวลงครับวันนี้ อากาศก็ชื้นๆนะวันนี้ เดี๋ยวเรามาลองเฝ้าตรงนี้ดูครับ ดูกันว่าจะมีตัวไหมตรงนี้ โอ้ย มา ใหญ่ปะ เดี๋ยวไปซ้ำให้ ผ่านแบงโดนแล้วครับนั่นนะ ฮะ ผ่านแบงโดนแล้วเฝ้าชะโดสองครั้งไม่ได้ยิงครับ เดี๋ยว ผ่านแบงยิงตะโกก ใช่ ฮะ ใหญ่ปะ โอ้โหปลานกเขานึกว่าตะโกก อยู่ปะคิดว่าอยู่ปะ ฮะ โอ้ยหันข้างเนี่ย ถึกบ่ บ่ถึกบ่
อย่าว่า
เดี๋ยวถึกอยู่
เฮ้ย
ถึกนี่ถึกหลังนี่เอามา ติด เจ้าไปเชือกก้อนก็ได้ วาดไงเถอะวะ ว้าวพรานแบงค์จัดก่อนเลยครับนะ โอ้โหผมเจอชะโดใหญ่สองครั้งก็ไม่ได้ยิง มาพรานแบงค์ได้แล้ว นกเขาตัวนี้ใหญ่มากครับ โล ใส่โลได้อยู่ เอ้ย มาทีหลังมานั่งหลังคอยได้ยิงก่อนสิ <laughs> ก็ยิงสองเถื่อยิงมาได้พอสองเถื่อก็ไม่ได้ยิง ใส่สวยครับนะ อันนี้ดอกคอยบ่ เกือบขาดเลยเนี่ยนี่
น้อยเดียว
โอ้ยผ่านแบงค์ได้แล้วครับ จัดก่อนผมเลย <laughs> ไม่แห้วแล้ว เสียดายไม่ได้ยิงชะโดสองตัวตัวใหญ่มากครับแต่ว่ามันติดกิ่งไม้นะ อดเลยครับ
วันนี้เป็นของเรา
โอ้วันนี้เป็นของพรานแบงค์ครับวันนี้ <laughs> ไปตามกันต่อ ตามกันต่อครับ มาแล้วครับนะ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ โดนแล้วครับไม่ได้เปิดกล้องนะ มาก็เจอเลยครับ โอ้เสียดายครับ ไม่ได้ช็อตยิงครับตัวนี้ นี่ครับ มาสองตัว ยิงปุ๊บ ย้ายจุดมาไม่ถึง1 นาทีครับ อุ้ยลืม กลัวมันจะหนีครับก็เลยไม่เปิดกล้องนะ ติดแล้ว นี่ครับ ถ้าเอายกยิงมายังไงก็เรียบร้อยครับ นี่ครับที่ผมยิง EP ที่แล้วครับตรงนี้เลย โอ้เสียดายไม่ได้ช็อตยิงครับ เนี่ยไซส์โลหน่อยๆนะไม่ใหญ่ครับ เมื่อกี้มันมาสองตัวนะมันขึ้นจิบตรงนี้ ผมยิงมันก็กระโดดฝั่งนู้นครับ ไปเดี๋ยวลงไปเอากันครับมาดูว่าจะใหญ่ไหมใหญ่มากไหม เดี๋ยวเอาไว้นี่แหละ ดีครับที่โดนจุดนก ไป อู้ฟ้าก็ร้องครับนั่นนะ กลัวฝนจะตกด้วยนะ เพราะวันนี้แดดไม่ออกเลยนี่ครับไซป๊อกครับไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ มาโอ้หลุดแล้วไซป๊อกครับไซ วัยรุ่นไซกำลังห้าว นี่ครับที่ผมยิง น่าจะไซส์6ไซส์7นะตรงนี้ EP ที่แล้วที่ไม่อยู่ครับ เมื่อกี้มันมาสองตัวนะครับไซส์เว้นนะ นี่ครับ โดนจุดน็อก มันก็เลยดิ้นไม่แรง โอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนครับ เราขึ้นไปข้างบน ใส่เว้นครับแล้วนะ <laughs> มาสองตัวไม่มีช็อตยิงครับนี่ครับ ใส่เกือบโลอยู่นะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ครับ เจอเมื่อเช้าอ่ะไซส์ใหญ่ไซส์3ไซส์4 2 ครั้งครับไม่ได้ยิงนะ กับฝูงกระสูบอีก ดูเหมือนฝนจะตกด้วยครับแล้วนะวันนี้ ได้แต้มหนึ่งก็อย่างดีครับ ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแล้ว กลัวฝนตกนะ บอ <laughs> ไปครับนะโอ้เห็นได้ยินเสียงฟ้าร้องก็เลยต้องรีบกลับนี่ครับ มืดตึ๊บเลยครับ ไม่ได้ครับต้องรีบกลับเพราะอยู่ไกลนะ ได้ตัวหนึ่ง ใส่เกือบโลอยู่5-6 ขีด7 ขีด พอดี นั่งไม่ถึง1 นาทีครับลองมาเลยผมยังไม่ได้เตรียมตัวเลยไม่ได้เปิดกล้องนะ ก็ยิงไว้ก่อนครับเดี๋ยวแห้วนะวันนี้ นี่มาดูปลาพานแบงค์ครับ ปลานกเขานะใหญ่อยู่นะ ไปนั่งที่หลังได้ยิงครับ ไม่ธรรมดานะเนี่ยหมาน
พลังโทปิโก้
หมานเลยครับพี่ๆนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพอดีฝนจะตกก็ต้องรีบกลับนะเดี๋ยวเจอกันEP หน้านะครับ สวัสดีครับ